Days of the wishlist sales event. Sign and drive off in a new agent, zero down, zero due at signing, and a complimentary first month's payment.
Tackling climate change and providing energy isn't an either-or. We have to do both. America's natural gas and oil companies have helped the U.S. become the world's
Really has no validity. The only data we've ever seen in terms of the restaurant industry in New York is that it's fourth on the list in terms of severity. 1.4% of the cases result from restaurants spreading it. There is no reason whatsoever other than that restaurants are the easy scapegoat like they always are.
สวัสดีค่ะ สวัสดีจากอเมริกา เอื้อยนางอเมริกา วันนี้จะมา
Vietnam, Vietnam.
เฮ็ดแกงไตปลาเจ้าของแล้วล่ะจะมาเฮ็ดอาหารให้ชายใหญ่ค่ะ ชายใหญ่จะกินอะไรนะวันเนี้ย
Mm-hmm.
ชายใหญ่จะกินแซลมอน อยู่ในระหว่างการคลีนร่างกายแซลมอน What's this? What is sockeye salmon?
Mm-hmm.
Salmon from Alaska.
Mm-hmm.
พุ่นแซลมอนธรรมดาก็บ่กิน
Yeah, we gotta buy it in a plastic bag.
กินยากกินยากแห้งแซลมอนต้องเป็น阿拉斯加แต่แซลมอนที่ไม่ใช่
Chef, show it.
แซลมอนที่เป็นแซลมอนจากฟาร์มเลี้ยงก็บ่กิน โอ้คนละเงิด
But it's from Kroger's. It's no good.
แล้วก็ asparagus แล้วก็บรอกโคลีอะไรก็ไม่รู้แซลมอนพวกเนี้ยมันน่าจะเป็นคือความพิเศษของแซลมอนอันนี้คือแซลมอนมาจากไอ้ที่เขาตกอะนะเขาตกปลานะ
Well, look at me.
<laughs> แต่แซลมอนที่ขายตามทั่วๆไปในห้างมันจะเป็น farm raised ที่เลี้ยงอะนะว่าง่ายๆบ้านเฮา
Mm-hmm. Wild, wild,
สรุปโอ้ยเว้ายากแฮงสรุปปลาที่เขาเลี้ยงบ่กิน
wild out of the river.
คือกินอยู่ถ้ามันบ่มีทางเลือกอะนะ แต่ถ้ามีทางเลือกแล้วค่อยจะเอากินปลา阿拉斯加แซลมอนมันก็แพงกว่ากันได้ล่ะปลาแซลมอนที่จากในฟาร์มมันสิประมาณ270ต่อพาว อันนี้มันก็12 360พุ่นกินยากกินยื่นแห้งถ้าว่าเฮาเป็นหยังปลาก็กินได้ทุกอย่างสินะเพราะเวลาปลาไปอยู่ในถ้าปลาเพิ่นพาไปเห็นอยู่ในร้านเอเชียมันเป็นปลาในแท่งอะนะ นางก็จะไม่กินนะคะ นางก็จะไม่ให้ซื้อ เพราะว่าเขาบ่เปลี่ยนน้ำมันเห็นไหมน้ำมันดำมันอ่ะโอ้สรุปแล้วฉันก็เลยไม่ได้กินนะวะฉันก็เลยสิบ่ได้กินปลาสดๆนั่นน่ะนะยากตัวบ้านเนี่ยยากผู้เดียวนั่นแหละวะ ซอสเซิร์ชอะไรไม่กินค่ะ เพราะว่า มันเค็ม เพราะคนที่มี คือประมาณถ้าเป็นอย่างความดันนะสินะจะต้องพยายาม ระวังเรื่องอาหารเค็มแหน่จักหน่อย เพราะฉะนั้น น้ำปลา น้ำปู ซอสบ้านเฮานี่บ่ต้องเว้าถึง ก็คือกินไม่ได้ โอเค เราก็จะกิน แกงไตปลาเค็มๆของเราเนี่ยแหละ ข้อยก็อยากรักษาสุขภาพไปได้บางเทื่อแต่ว่ามันก็ตามใจปากเนาะคนเฮา เสียกินแบบ อาหารแบบ แม่นี่แหละของ healthy ก็กินได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันก็บ่แล้วอีกล่ะ เรื่องของเรื่อง นี่เราจะมาคุยเม้ามอยหอยสังเรื่องอะไรนะคะ คุณพ่อสามีก็นั่ง เบิ่งโทรทัศน์เบิ่ง หนัง อย่างของเราตามอัธยาศัยปกติของเรานั่นนี่เรามาคุยเรื่อง ได้เงินเดือนเท่าไหร่ จากการมาเป็นเมียฝรั่ง อ๋อว่าไม่สิ หลังจากแต่งงานนะตัว สามีให้เงินใช้เดือนละเท่าไหร่ อาทิตย์เท่าไหร่ วันละเท่าไหร่ยังก็ว่าไป ขอบอกเลยค่ะว่า นะบอกนะตอนนี้เลยนะคะ ไม่ได้สักบาทหนึ่ง <laughs> มันมีเงินเดือนค่ะ มีเงินเดือนจักบาท มันมีเงินเดือน แมนบ่
Indian. You're an Indian?
Not Indian. ไม่
That's what you said.
Well, I gonna say something.
Okay, talk to them, not me.
I'm talking. Oh, your message. จะบอกว่าไม่มีเงินเดือนค่ะ ไม่ใช่ สิว่าไปก็บอกง่ายๆ คือบ่ได้มารับจ้างเป็นเมียซั่นนะ <laughs> บ่นั่นก็คือบ่ได้เงินเดือน เพราะว่าอาชีพบ่มีเด้เนาะอาชีพเมียฝรั่งซั่นนะทำเป็นอาชีพก็คือสิได้อยู่ดอก สรุปแล้วอยากซื้ออะไรอยากทำอะไรอยากได้อะไร หาเองค่ะ <laughs> แต่ แค่เราไม่เดือดร้อน แค่เราไม่ต้อง ใช้จ่ายไม่ต้องจ่ายอะไรแค่ หน้าที่นางคือ จ่ายทุกอย่างที่สมควรจ่ายค่ะ จ่ายทุกอย่างจริงๆ ทุกอย่างที่ต้องจ่ายอย่างสนะหน้าที่ของสามีนะคะ บ่ฮู้ว่าคนไทยเป็นบ่จะบ่เคยมีผัวไทย นางต้องจ่ายทุกอย่าง แล้วก็รับผิดชอบทุกอย่างเสร็จนะกับพ่อแล้วแล้วก็ เรา ได้ในสิ่งที่เราสมควรจะได้ เมื่อเขามีชีวิตอยู่ และเราก็จะได้ในสิ่งที่เราสมควรจะได้เมื่อเขา ไม่มีชีวิตอยู่แค่นั้นก็พอแล้วเนาะคนเราจะเอาอย่างมากมายแค่หูว่าบ่ลำบาก ตอนเขาบ่อยู่แล้วก็บ่ได้ลำบากตอนเขาอยู่
Show 'em the donut.
ก็พอแล้ว
The donut.
Donut. Yeah, I will show you the donut. Show you or show the picture, so show the video. Donut นะ เอาโดนัทมาโชว์เอาโดนัทมันจะมีอย่างพิเศษ กวนจังสิล่ะก็เลย บ่ฮู้ว่าเว้าถึงไสล่ะ อ๋อแล้วก็บอกว่า แค่เราไม่ลำบากเวลาที่เขาอยู่ หรือเราไม่ได้ลำบากเวลาที่เขาไม่อยู่แค่นั้นแหละมั้งชีวิตที่ต้องการสนะก็คือ นางรู้ว่านางต้องทำหน้าที่สามี ทำหน้าที่ของผู้นำครอบครัว คือต่างคนต่างกับหุ่นในหน้าที่กันอะไรกันกับบ่เป็นอย่างส่วนเรื่องอื่นที่แกอยากจะทำเรื่องอื่นที่แกอยากจะซื้อ หรือเราแม้กระทั่งเราเองสนะเฮาก็ ฮู้อยู่แล้วเพราะเฮาก็บ่แม่นเด็กน้อยแล้วสนะก็เลยกลายเป็นบอกก็เลยบอกว่า โอเคไม่แล้วอีกอย่างก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมาย เพราะเราก็ คลุกคลีกับ คน ทำงานคลุกคลีกับ คนอเมริกันมาประมาณหนึ่งแล้ว ก็พอจะรู้นิสัยใจคออีหยังก็บ้างแล้วสนะ ก็โอเคสนะอีกอย่างบ้านหลังนี้ก็ไม่ค่อย คือบ่ค่อย คือให้อิสระอันสนะบ่ค่อยมีกฎเกณฑ์อิหยังมากมายอันสนะแค่ ก็ เนาะ มันก็เว้ากันยากจั่งซี้นะแต่ถ้าที่บอกว่า โอ้ ทำอาหารเก่งทำอะไรเอาใจสามีมันเป็นเรื่องอีกส่วนหนึ่งซื่อๆแต่ลึกๆแล้วมันก็อยู่ที่ คนมันจะเข้าใจอยู่ด้วยกันไลฟ์สไตล์ไปด้วยกันได้ยังก็ว่าไปอย่างนั้นนะมันก็อีกอย่างมันก็ นั่นนะคะ แต่ลึกๆแล้วแกถึงแม้ส่วน ในส่วนไม่ดี อะไรที่คือคนเรามันต่างพ่อต่างแม่กันจริงๆพอมาอยู่นำกันมันก็ต้องอาศัยการปรับโตอยู่ถึงเขาจะเป็น ใครว่าฝรั่งปรับตัวยากบ่ก็บ่ถือว่ายากนะบ่ยากเลยแหละแต่เพียงแค่ว่าเฮาบ่ต้อง คือเรามี พื้นที่ของเฮาเขามีพื้นที่ของเขาอย่าล้ำเส้นกันเอียงก็พอแล้วแค่นั้นเองจังซี้นะ คือทุกทุกแต่อีกฝรั่งสิ ที่อย่างหนึ่งที่ฮู้ที่บ้านนี่ฮู้ที่ สามี นะคะ ทุกคนนั่นแหละบ่ว่าแต่สามีแหละแม้กระทั่งเราเองอ่ะ จะไม่ชอบให้ใครมาสั่งสิบ่มักคนแบบว่าต้อง อย่าเฮ็ดแบบนี้ อย่าเฮ็ดแบบนั้นเฮ็ดแบบนั้นบ่ดีเฮ็ดแบบนี้บ่ดีนะอีหยังซั่นน่ะนะคือเขาบ่มักจังซั่นนะเขาเฮ็ดเพราะเขารู้ว่าเขาเฮ็ดอะไร เขารู้ว่าเขามี limit แค่ไหนจังซี่นะก็คือ ปล่อยไปจังซี่นะก็ คือเฮานี่แหละเวลาเฮาไปซื้อของเฮาก็รู้อยู่แล้วว่าเฮาใช้เงินได้เท่าใดเฮามีเงินใช้จ่ายเท่าใดจังซี่นะพึ่งบางเทื่อ ประสบการณ์อิหยังต่างๆ มันก็สอนเราเยอะแยะ ด้วย ขอบคุณ ประสบการณ์ที่ผ่านๆมา ขอบคุณชีวิตที่เป็นหนี้ จังซั่นนะอยู่เมืองไทย ถ้าบ่มีหนี้บ่มีสินก็คือสิบ่ได้ ฮู้ว่าณมื้อนี้เฮาต้องจัดการอิหยังกับเจ้าของเองจังซั่นนะ แล้วก็ขอบคุณงานเรือที่ทำให้เรา มีวันนี้ที่ทำให้เราทำงานหนักและเห็นคุณค่าของ เจ้าของสินะ งานหนักพอมาเจองานหนักทั้งเรือพอมาเจองานอยู่นี่ ก็ถือว่าเป็น จิ๊บจอยไปเลยไม่ โอ้ ไม่ กระเทือนอยู่แล้วสินะแค่ งานนิดๆอยู่นี่สินะ ก็โอเคอยู่ค่ะหมายถึงว่าเราก็ถือว่าเรา ได้เรามีแค่นี้เราก็โอเค เราก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จ ประมาณหนึ่งแล้วจังซี้นะ ซึ่ง ก็คือไม่ต้องการอะไรแล้ว ไม่ต้องการอหย่าง จริงๆ ขอแค่ที่มีอยู่ที่เป็นอยู่ก็โอเคจังซี้นะ ไม่ได้คาดหวังว่าต้องได้มากกว่านี้ต้อง เป็นได้มากกว่านี้บ่จังซี้นะแค่โอเคที่ แค่ มีอยู่มีกินปัจจุบันนี่ก็พอแล้วอีหลี <laughs> ถ้าบ่มักถ้าบ่คนเฮาถ้าบ่หวัง สูงหวังเกินไปจังซี้มันก็ โอเคได้ล่ะมันก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่า เราได้แค่นี้เราก็พอใจแล้วจังซี้นะ โอเคเย็นๆมาคุยกันเล่นๆค่ะบ่มีหยัง บ่มีหยังบ่มีหยังสาระอีหลีเลยมื้อเนี้ย แต่หั้นอยากคุยซื่อๆเพราะว่า โอ้ย เฮ็ดหยังเนาะจั่งซี้นะ ถ้าทำงานนี่ยังสิวุ่นวายเมื่อยแบบเฮ็ดกับลุกปุกปากฟ้าบ่ค่อยเฮ็ดเพราะบ่ได้เฮ็ดงานแล้วมันก็เลยแบบ สิไปช็อปมันก็ช็อปได้ส่ำใดคนเนาะมันก็ย่างได้ส่ำนั่นล่ะซื้อมันก็ส่ำนั่นล่ะเราบ่ได้ มีเงินที่พอสิไปถุงไปถังมากมายจั่งซั้นนะ ก็เลยแค่นี้ล่ะค่ะ เจอกัน คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ